สรุป patch การอัปเดตตัวเกม Cookie Run Tower of Adventure ในวันพุธที่ 31 กรกฎาคมมีอะไรอัปเดตมาบ้าง และมีการแก้ไขอะไรในตัวเกม ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Cookie Run Tower of Adventure กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมสำหรับการอัปเดตในรอบนี้นะครับมีทั้งหมด 4 หัวข้อหลักๆเลยนะฮะทุกคนก็คือในส่วนของการเพิ่มคุกกี้ตัวใหม่ครับ chapter ใหม่ ร้านค้าใหม่และที่สำคัญการปรับปรุงการรับรางวัลของวงกตแก้วนั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของหัวข้อแรกนะครับนั่นคือในส่วนของการเพิ่มคุกกี้รูปแบบ Pick Up นะครับคุกกี้ที่มาในรูปแบบ Pick Up ในรอบนี้ครับก็คือคุกกี้รสทุเรียนหนามแหลมนะครับที่เป็น DPS Fighter ธาตุดินนั่นเองซึ่งตอนนี้ครับบอสใหม่ได้ทำการปรับเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็คือจะเป็นบอสธาตุดินและก็ธาตุไฟเท่าที่ผมลองดูมานะครับผมรู้สึกว่าใช้ซอสพริกดีที่สุดแหละเอาจริงๆนะซอสพริกดีที่สุดเพราะว่าไม่ต้องเก็บ stack แล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างไวรีด damage ไปเลยครับแล้วก็เอามาล่านะครับมาทำการ buff damage ธาตุไฟเนี่ยคือจบเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเยอะเลยนะครับส่วนถ้าใครอยากจะสุ่มในส่วนของคุกกี้ทุเรียนเนี่ยก็สามารถสุ่มได้นะสำหรับใครที่อวยเนาะแล้วก็หลังจากที่แรกลองเอาน้องไปเล่นแล้วนะครับมันยังไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นแล้วก็ damage มันไม่ได้แรงอารมณ์คล้ายๆเหมือนผิวเลมอนอ่ะคล้ายๆกันนะครับก็แนะนำว่าตัวนี้ดีสุดนะครับบทบาทอาจจะแตกต่างตรงที่แบบว่ามันจะมี phase 2ที่บอสจะทำการยิง damage แสงอะลงมาใส่พื้นเว้ยก็คือโจมตีไกลมันจะได้เปรียบแต่สุดท้ายแล้วนะครับถ้าคุณหลบแล้วก็ใช้ซอสพริกในการกดในส่วนของ skill พิเศษหรือว่า skill ulti ครับก็สามารถ no damage ได้นะครับก็คือแบบไม่ต้องโดน damage สักนิดเลยอันนี้ก็สามารถทำได้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าซอสพริกน่าจะดีที่สุดแต่ในกรณีที่เป็น 6 ดาวอ่ะทุเรียนน้ำแหลมอาจจะมีบทบาทก็ได้อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะเพราะว่าตอนนี้ผมใช้แค่ 1 ดาวนั่นเองนะครับอันนี้คือสำหรับตัวใหม่ที่มีการเพิ่มมารูปแบบ Pick Up นะครับแล้วก็คุกกี้ตัวใหม่ที่จะมีการอัปเดตนะครับจะมาในสัปดาห์หน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นธาตุใหม่ไปเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวใหม่ที่ยังไม่เคยมีเนาะถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะรอสุ่มตอนนั้นครับคุณสามารถดองเพชรแล้วก็ดองตั๋วสุ่มไว้ตอนนั้นได้เหมือนกันแล้วก็ artifact ก็มีการอัปเดตเช่นเดียวกันครับแต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นแล้วก็รอตัวใหม่น่าจะคุ้มค่าที่สุดนะครับผมอันนี้ผมก็จะข้ามนะครับในมุมมองของผมนะผมก็ว่าแนะนำให้เพื่อนๆข้ามดีกว่านะครับผมอย่างต่อมาครับที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมาครับผมนั่นก็คือในส่วนของการเพิ่มโหมดในเรื่อง hard นั่นเองที่เป็น chapter ที่4นะครับผมนี่ chapter ที่ 4 พร้อมกับของในร้านค้าหมีเยลลี่นะครับอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าของในรอบนี้จะเป็นอะไรนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ไต่ในเรื่องต่อเลยก็เดี๋ยวจะทำการไต่ต่อนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่าในรอบนี้มีการเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างนะครับในนอกจากนี้ครับก็จะมีในส่วนของการปรับปรุงในส่วนของวงกตแก้วนะครับวงกตแก้วในรอบนี้ครับมีการปรับปรุงแก้ไขเนาะก็คือในส่วนของการรับรางวัลอันดับนะครับก็คือจะปรับในส่วนของอันดับ rank นะครับผมสำหรับ master นะครับจะเป็น top 1,000 นะครับแล้วก็ Diamond top 2%นะครับประมาณนี้เห็นว่าจะมีการปรับปรุงอะไรในส่วนนี้นะครับถ้าอ่านในรายละเอียดของประกาศนะครับผมนี่เห็นไหม มงกุฎแก้ว นะครับก็จะแก้ไขในส่วนของ Diamond แล้วก็แพลตินัมนะครับก็ Master Top 500 Diamond Top 15 นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนเป็น Master Top 1000 ครับ Diamond Top 2% นะครับของรางวัลก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับก็มีการปรับปรุงนิดนึง อาจจะต้องทำการขยับในส่วนของการทำอันดับเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับใครที่เป็นสายทำอันดับเนาะที่เป็นสายเติมนะครับแล้วก็ใครที่ปั้นในหลายตัวนะครับก็สามารถทำอันดับในส่วนนี้ได้ ส่วนตัวแล้วผมน่าจะไม่ได้ทำต่อเพราะว่าผมน่าจะรอตอนประมาณจบซีซั่น2แล้วก็เริ่มซีซั่น3ครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังปั้นหลาย ๆ ตัวขึ้นมาก่อน แล้วก็ทำอุปกรณ์ให้ครบทุกตัวอย่างน้อยอ่ะจะได้ 3 ทีมนะครับก็คือทีมละ 2 ตัว เพราะว่าจะได้ลงมงกุฎแก้วได้ง่ายขึ้น ตอนนี้คือของไม่พอใช้จริงๆนะครับผมก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆไล่ปั้นขึ้นไปในอนาคตนั่นเอง อย่างต่อมาครับที่มีการเพิ่มนะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับนี่ก็มีการเพิ่มขึ้นมา ก็ใครที่เป็นสายเติมนะครับก็จะมีในส่วนของร้านค้าพวกนี้เพิ่มขึ้นมาครับแล้วก็จะมี ทำดีลนะครับที่เป็นราคา 499 นะครับ 500%ซื้อได้สูงสุดอยู่ที่ 6 แพ็คนะครับแล้วก็กิจกรรมในรอบนี้ก็ยังไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะนะครับก็เป็นกิจกรรมปกติเลยนะฮะก็จะเป็นในส่วนของการช่วยเหลือแฮมสเตอร์นะฮะคือถ้าเราทำคะแนนนะครับตั้งแต่ rank 2,000 คะแนนขึ้นไปนะครับจนถึงกระทั่ง 25,000 คะแนนครับคุณจะได้รับในส่วนของที่สุ่มนะครับเป็นตู้ถาวรนะครับก็คือสุ่มตัวละคร 10 ใบ แล้วก็สุ่ม artifact อีก 10 ใบนั่นเองซึ่งส่วนนี้ดองได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะเลือกสุ่มไปเลยก็ได้เหมือนกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับคุณก็มีโอกาสได้รับตัวใหม่ๆจากการสุ่มตัวนี้ได้เช่นเดียวกัน ส่วนตัวแล้วนะครับเวลาผมสุ่มผมจะสุ่มพวกนี้นะแล้วก็พวกตั๋วพิเศษนะครับผมจะรอสุ่มตู้ตัวละครที่ผมอยากได้จริงๆหรือว่าตัวใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามาที่รู้สึกว่าเอ้ยตัวนี้มันเก่งมัน OP อาจจะไปสุ่มตอนนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น patch อัปเดตคร่าวๆในวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับเดี๋ยววันที่ 7 สิงหาเนี่ยก็จะมีการอัปเดตตัวใหม่แล้วก็อย่าลืมเตรียมพร้อมในส่วนนี้กันไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือว่าตัว GACHA ต่างๆนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงโหมด raid อันใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามาหน่อยนะครับผม หลายๆคนก็เจอปัญหา raid ตัวใหม่พอสมควรเลยนะครับสำหรับ raid ตัวใหม่ครับค่าพลังทุกคนรู้กันดีนะครับแต่เวลาลงแต่ละระดับนะครับก็จะมีค่าพลังมาเกี่ยวข้องด้วยแต่ธาตุที่แนะนำครับในรอบนี้จะเป็นธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะครับถ้าเอาทั้งสองธาตุนี้ลงไปครับคุณจะทำ damage แรงขึ้นอีก 30% แต่ในส่วนตัวแล้วนะครับผมแนะนำในส่วนของธาตุไฟดีที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่สืบเนื่องจาก raid ครั้งที่แล้วนะครับเพราะว่าคุณสามารถใช้ซอสพริกมาล่าลงไปได้นะครับแล้วก็ตัวที่ support จริงๆนะครับผมแนะนำว่าหมาล่านะครับภาษีดีกว่านะครับภาษีดีกว่าอะไรครับภาษีดีกว่าเชอรี่นะครับเชอรี่5ดาวเมื่อเทียบกับหมาล่า1ดาวหมาล่าดีกว่านะครับถ้าใครมีหมาล่าที่เป็น1ดาวแล้วคุณสามารถปั้นหมาล่า1ดาวลงไปได้นะครับความสามารถของหมาล่ามันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆแล้วก็ในกรณีที่คุณสามารถอัพดาวหมาล่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็น2ดาว4ดาวหรือว่า5ดาวความเสียหายในส่วนนี้ก็จะเร็วแล้วก็การแปะ stack ก็จะไวยิ่งขึ้นนะครับก็จะแนะนำว่าหมาล่าดีที่สุดนะครับถ้าจะเอามาในกรณีที่ support เนาะส่วน heal ก็คามาไมเหมือนเดิมหรือว่าจะเอาในส่วนของพริกป่นก็ได้วน loop โล่ดีๆก็สามารถยืนได้นานๆนะครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทำการลง raid boss อันใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดู mechanic กันนะครับว่าลงยังไงหลบแบบไหนทำยังไงให้ผ่านนะครับรอบนี้นะครับเราได้ top 1,000 ที่เป็นซอสพริกก็แนะนำว่าเอาซอสพริกลงมาดีที่สุดนะครับแล้วก็รี damage ให้เต็มที่มี support เป็นพริกป่นเอาจริงๆอ่ะถ้ามีตัวแปะ debuff อีกตัวหนึ่งคือดีมากๆเลยนะครับจะทำให้เรารีด damage ได้ไว วิธีเล่นของบอสตัวนี้ครับในช่วงของเริ่มต้นมาครับบอสจะอยู่ตรงกลาง map เนาะแล้วก็จะขึ้นบนนะครับอันนี้คือในส่วนของ wave ที่ 1 และหลังจากนั้นครับบอสก็จะเข้าสู่ phase ที่ 2 นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆเริ่มมาครับให้ทำการกด ulti ได้เลยฮะปึ๊บแล้วก็รีด damage ได้เลย สนใจแค่บอสนะครับเราไม่ต้องตีอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการใช้พริกป่น skill คลิกขวาครับจะเป็นอมตะนะจังหวะที่บอสยิงเลเซอร์หรือว่าปล่อยแสงอะไรไปครับก็รีด damage ได้เลย หลังจากจบตรงนี้แล้วจะเข้าสู่ตรงกลางนะครับผมที่เป็นด้านบนนะครับตีไปครับไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นนะ รีด damage ดีกว่าเดี๋ยวไม่พอนะครับ แต่พี่ป่นเราไปตีอะไรตรงนั้น <laughs> เสียดายถ้ามีหมาล่าจะดีมากตอนนี้ปึ๊บ โอเคหลังจากนี้เสร็จแล้วนะครับบอสจะเข้า phase ที่2นะครับก็จะเป็นการยิงเส้นแสงสายตีไกลจะได้เปรียบตรงนี้หน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นสายตีไกลก็ต้องเข้าไปแลกเลือดนะครับ ปึ๊บ รอพี่ป่นแจโล่โอเค จะนัวอยู่หน่อยนะครับผมตรงนี้จะนัวหน่อย นี่ถ้าเราตีได้ไวนะครับ damage พอมันก็จะขัด wave 2ได้นะครับแล้วก็รีด damage ได้เลยทุกคน จะมีเวลาตีประมาณ 2-3 วินะครับก่อนที่บอสจะไปทางซ้ายของ map นะครับ พอบอสทางซ้าย map ครับจะเป็นการชาร์จแล้วก็จะทุบนะ จังหวะที่บอสจะทุบเนี่ยให้เราคลิกขวานะครับเพื่อเป็นอมตะ จะหลบ damage ตรงนั้นได้ รีด damage ไปเลยอุ้ยมีแววมีแวว มีแววติด top อยู่ แต่ต้องอยู่ใกล้ๆกันครับแค่ติด buff โอเคผม ulti ก่อนเพื่อ ทำ damage ให้แรงขึ้นนะครับ ปุ๊บหลบก่อนโอเค แล้วก็คลิกขวาไปได้เลย ทุบโอเค มีโล่มีโล่สวยสวยเฮ้ยรอบนี้ทำเวลาได้ดีไว้ทุกคนมีแววมีแวว บอสจะเข้าตรงกลางแล้ว โอเคอันนี้จะเป็น wave ที่3นะครับก็เป็นการรวบแล้วก็สร้างโล่นะครับนี่เป็นพื้นที่อย่างนี้ รีดได้เลยครับ รีด damage ได้เลยอ้าวที่เลยครับ เร็วๆๆทันไหมทันไหม1 นาที1 นาที ตอนนี้เหลือ1 นาทีเป๊ะเลย ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ติด top ไหมรอบนี้ถ้ามีตัวแปะ debuff ผมว่าน่าจะไวกว่านี้นะฮะทุกคน mechanic บอสก็จะเป็นประมาณนี้ครับบอสไม่ยากนะแต่ก็ต้องช่วยกันหน่อยนิดหนึ่งนะ มีคอไหมหุ้ยมีแววของทอง สักนิดโอ้โหไม่ได้วะ โอ้ยกางเกง นี่หูหมวก เรียบร้อย <laughs> ว่าแล้วจะมีคนได้ ทำเวลาประมาณ2 นาที 3 วินาทีนะครับก็คือถ้ามีแปะ debuff มันจะไวกว่านี้ไว้ทุกคนอันนี้ก็ new record ไป วิทีมดีอยู่นะ ถือว่าทีมดีถือว่าทีมดีถ้ามีหมาล่านี่คือแบบ จบไวกว่านี้ฮะทุกคน แล้วก็อันดับขึ้นมาเป็น 36.4% นะครับอันดับ1ก็อยู่ที่44 วินาทีนะครับเห็นไหมว่าตัว buff Damage นะครับ แล้วก็ตัวแปะ debuff แล้วก็ตัว damage อีก 2 ตัว แค่นี้ก็สามารถรีด damage ได้เต็มที่แล้วนะครับสำหรับ บอสตัวนี้นะครับ ไม่ยากแต่แค่ต้องเข้าใจ mechanic บอสนิดหนึ่งนะฮะทุกคน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนถ้าเพื่อนชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วเราไว้พบกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ